สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะแนวทางของวันที่สิบสองเดือนสิบสองจะเดือนธันวาสองห้าหกแปดจะมื้อนี้มื้อสุดท้ายเนาะวันศุกร์จะลาวพัฒนาวันศุกร์มื้อสุดท้าย สรุปแนวทางวันที่สิบกันก่อนจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวจ้า ให้เด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้าเนาะ ตัวเดียวแขนแขนเลยสำหรับผลหกตัวจ้า สี่สอง เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดสำหรับแนวทางของเรานี่ถือว่าผ่านไปเนาะให้เก้าเก้าบ่มาเราจะเจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะล่างชุดสี่ตัวของเรามาเจ็ดแปดล่างแล้วก็บนหนึ่งเจ็ดโอ้โหเจ็ดบนเจ็ดล่างถ้าจับได้นี่ถือว่าปังเนาะเม็ดเดียวเจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับลาวพัฒนาแอจอยลงให้สองสูตรเนาะ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานี่คือมาเคเล็กเด่นเนาะจ้ะจับขู่พาดไปมาไซวิ่งไซรูไซวิ่งไซรูดไทยิบจับไปวิ่งไปรูดกับพอสิมีโชคอยู่เนาะ สำหรับแนวทางของเฮานี่คือมาเด่นถูกประตูเลย ล่างชุดหกตัวนี่คือสี่สองกับเขาเด่นสี่รูดสี่สำหรับ ล่างสุดสี่ตัวของเฮาคือเจ็ดแปดเลขพี่น้องจับให้แปดเก้าเข้ามาเจ็ดแปดเขาเด่นแปดรูดแปดชุดเด่นจะใส่วิ่งสลุดแต่ยิบจับแปดไปวิ่งไปรูดกับมาล่างเนาะ สำหรับบนก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดชุดกันของเฮาเด่นหนึ่งแต่ไปบ่ถึงหนึ่งเจ็ดจะมาแค่เด่นวิ่งรูดอย่างเดียวเลยสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเนาะ สำหรับสามตัวโบสามตัวบนกะผิดไปตัวเดียวจ้ะ สูตรเดิมสูตรหลัก สามตัวบนนี่ให้แปดแปดหนึ่งสี่เนาะเข้ามาแปดหนึ่งเจ็ด สำหรับสูตรสามตัวบนเนาะจ้ะโอ้โห คู่แรกจ้ะ อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้แนวทางให้เด่น <coughs> หกจ้ะ ใส่วิ่งใส่รูดมาหกชอบหกวิ่งรูดได้เนาะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งหกสองหก สามหกสี่ สำหรับเม็ดเดียวโตเน้นเน้นสี่คู่จะเน้นหกสอง หกสี่ หกแปดหกเก้า สำหรับแนวทางของเราตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มเต็มบนล่างตัวเน้นตัวจอละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะลงให้สองสูตรคือเก่าจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณแล้วจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้า ขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านนะจ๊ะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจารย์ลงให้เนาะแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า